ไม่ควรทำเด็ดขาด มีทั้งหมด 7 ข้อเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังด้วยเมาแค่ไหนก็หลุดจากมือค่อนข้างยาก แกว่งก็แกว่งไม่ยาก ถ้าแกว่งบ่อยๆ คุยเรื่องมารยาทในการทานอาหารหรือถูกเชิญไปงานใดงานหนึ่งที่ต้องมีการทานอาหาร สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ทำอะไรกันอยู่คะ คงจะสบายดีนะคะ วันนี้เราทานข้าวอยู่นะคะ ถือโอกาสคุยเรื่องมารยาทในการทานอาหารหรือถูกเชิญไปงานใดงานหนึ่งที่ต้องมีการทานอาหารนะคะ แรกเริ่มเลยข้อแรกข้อที่1นะคะ ถ้าคุณถูกเชิญไปทานอาหารนะคะ ถ้าแขกคือเราและเราต้องดูเจ้าภาพด้วยว่าเจ้าภาพมีฐานะประมาณไหน ถ้าเจ้าภาพฐานะค่อนข้างดี ข้อที่1เลือกเสื้อผ้าหน้าผมให้เข้ากับงานที่เจ้าภาพเชิญไปนะคะ ต่อมาข้อที่2เลยค่ะ สมมุติเข้าไปในงานแล้ว เราเป็นแขกและมีเจ้าภาพเชิญไป พอมีโต๊ะมากมายเจ้าภาพต้องมาต้อนรับเราอยู่แล้ว การที่เจ้าภาพเดินมาต้อนรับและพาเราไปที่โต๊ะอาหาร รอสักนิดนึงค่ะ รอให้เจ้าภาพเชิญเรานั่งก่อน อย่าเพิ่งรีบนั่งนะคะ พอเจ้าภาพเชิญให้เรานั่งเราถึงนั่งค่ะ นี่คือข้อที่2นะคะ รอเจ้าภาพเชิญให้นั่งก่อน ข้อที่3 เมื่อดูเมนูอาหารนะคะ ถ้าเป็นร้านอาหารเชิญไปทานกันในร้านไม่ใช่บุฟเฟ่ต์เป็นอาราคาร์ท ถ้าดูเมนู ถ้าเลือกได้ถ้าเราเป็นเพียงคนที่ถูกเชิญไปนะคะ พยายามดูเมนูที่ราคาที่เหมาะสมกับสิ่งที่เราควรจะเลือกทานนะคะ หรืออย่างน้อยๆลองดูว่าเจ้าภาพจะแนะนำเมนูไหนให้เราทาน ก็เชื่อเจ้าภาพก็ได้ หรืออีกอย่างหนึ่งไม่ควรเลือกอาหารแพงเกินกว่าความจำเป็น หรือดูเจ้าภาพเป็นหลัก ถ้าเจ้าภาพทานอาหารแพงมากๆ เราไม่ควรจะไปสั่งอาหารแข่งกับเจ้าภาพนะคะ ก็ให้เกียรติเจ้าภาพนิดหนึ่ง ไม่ควรสั่งอาหารแพงๆ จนดูว่าเราอยากทานอาหารแพงๆ จนเกินไป เมื่อเราสั่งอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว พนักงานนำอาหารลงมาเสิร์ฟ เสิร์ฟส่วนใหญ่นะคะ ถ้าเป็นทางการสุดๆ ถ้าเป็นโรงแรม ถ้าอย่างเราเคยทำงานโรงแรมมาเนี่ย เขาจะเสิร์ฟผู้หญิงก่อนนะคะ เราเป็นแขกที่เป็นผู้หญิงอยู่แล้ว เขาเสิร์ฟอาหารผู้หญิงก่อน สิ่งที่ควรจะทำ อันนี้ผสมมากับคนเยอรมันนะคะ มารยาททางการ กินอาหารเนี่ยทางเยอรมันบอกว่าให้ดูเจ้าภาพก่อนว่าอาหารของเจ้าภาพวางแล้ว และเจ้าภาพตักอาหารเข้าปากลองชิมแล้ว เราดูเจ้าภาพเป็นหลักนะคะ ถ้าเจ้าภาพตักอาหารเข้าปากแล้ว เราถึงตักอาหารทานหลังจากเจ้าภาพทานคำแรกก่อนค่ะ อันนี้เป็นกฎของเยอรมันหรือเปล่าไม่ทราบแต่ว่าเขายึดถือกันนะคะว่าให้เจ้าภาพตักอาหารเข้าปากก่อน ถ้าเครื่องดื่มที่สั่งมีไวน์ เราเตรียมแก้วไว้แล้วนะคะ สมมุติว่านี่คือแก้วนี้ไม่ใช่แก้วไวน์นะคะ แก้วนี้บอกไว้ก่อนว่าแก้วนี้ไม่ใช่ไวน์แดง แต่เราจะคุยให้ฟังว่าโอเค วันนี้เรามีการดื่มไวน์แดงเกิดขึ้น เราสั่งไวน์แดงมา การจับแก้วไวน์เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ สามารถทำให้คนที่มองคุณอยู่หรือว่าสนใจคุณอยู่ รู้ได้ว่าคุณได้มีการเข้าสังคมมาแล้ว และสามารถจับแก้วไวน์ได้ถูกวิธี ถามว่าจำเป็นไหม ทำไมต้องมีวิธีนั่นวิธีนี่ดูวุ่นวาย แต่ถามว่าถ้าคุณรู้วิธีที่ถูกต้องก็รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามนะคะ โอเค เรามาดูวิธีจับแก้วไวน์ การจับแก้วไวน์ ถ้าคุณเคยเห็นใครเคยจับแบบนี้นะคะ กำแก้วไวน์ไปทั้งแก้วเต็มอุ้งมือแบบนี้ แล้วคิดว่าใช่ สรุปการกำแก้วไวน์เต็มอุ้งมือแบบนี้เป็นวิธีการจับแก้วไวน์ที่ผิดนะคะ การจับแก้วไวน์แบบนี้ข้อเสียคืออุ้งมือเราอุ่น และพอเราไปจับแก้วไวน์แบบนี้ทำให้ไวน์เนี่ยอุ่นและรสชาติของไวน์ก็จะเสียนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีจับที่ดี ใช้นิ้ว2นิ้วนะคะ จับที่ก้านแก้วรอยต่อแบบนี้ แล้วประคองแบบนี้ จะทำให้แก้วมั่นคงด้วยเมาแค่ไหนก็หลุดจากมือค่อนข้างยาก เพราะว่าเราถูกประคองไว้หลายนิ้วมากนะคะ แล้วถึงเวลาวางแก้วไว้อย่างนี้ ก่อนทานหรือก่อนดื่มไวน์ บางคนก็ใช้วิธีแกว่งไปกับโต๊ะแบบนี้นะคะ แกว่งเล็กๆน้อยๆแบบนี้ หรือบางคนก็แกว่งเหนือโต๊ะแบบนี้นะคะ แกว่ง เพราะจริงๆแล้วการรินไวน์เขาไม่ได้รินมาเยอะมากนะคะ แกว่งแบบนี้เสร็จแล้วนำมาดมนะคะ ควรจะดมไวน์ สูดกลิ่นไวน์เข้าไปในจมูกนะคะ แล้วดื่ม นำไวน์เนี่ยนะคะเข้าไปใต้ลิ้น สักพักหนึ่งแล้วก็กลืนลงคอไปนะคะ วิธีนี้เป็นวิธีง่ายๆที่ถ้าใครเคยกำไว้แบบนี้ ก็เปลี่ยนมาแค่จับแบบนี้ แล้วแกว่งก็แกว่งไม่ยาก ถ้าแกว่งบ่อยๆ เพราะปกติเขาก็ไม่ได้รินมาเยอะ แต่อันนี้ไม่ใช่แก้วไวน์นะคะ ถ้าแกว่งแรงหน่อยมันอาจจะหกได้ แต่ว่าเราแกว่งให้ดูเฉยๆ มาเป็นเรารับประทานอาหารเดี๋ยวจะปรับกล้องให้ลงมานิดนึง ต่ำลงมานิดนึง ข้อนี้คือสมมุติว่าเราทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ เราทานคำเนี้ยเป็นคำสุดท้าย ข้อนี้คือเมื่อคุณทานอาหารอิ่มแล้วนะคะ รวบช้อนให้พนักงานรู้ด้วยว่าคุณทานอิ่มแล้ว รวบช้อนวางคู่กันแบบนี้นะคะ นี่คือสัญลักษณ์ของการทานอาหารอิ่มแล้ว คุณวางช้อนแค่นี้พนักงานก็ทราบแล้วว่าพร้อมที่จะเก็บโต๊ะแล้วหรือว่าพร้อมที่จะเก็บจานแล้วคุณอิ่มแล้ว แล้วเดี๋ยวพนักงานก็จะมายกจานของคุณไปนะคะ แค่นี้มารยาทบนโต๊ะอาหารคนที่เชิญคุณไป เขาก็ดูรู้แล้วว่าคุณมีมารยาทคุณรู้ คุณเรียนมาคุณศึกษามา เขาก็จะได้ปลื้มนะคะว่าคนที่เขาเชิญมาคือเป็นคนที่เขา เลือกถูกคนเลือกแล้วว่าใช่ เป็นข้อที่ 7 แล้วค่ะ ข้อที่ 7 นะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ถ้าคุณทำแล้วคือดูเสียมารยาทมากๆ ข้อนี้นะคะคือข้อที่ว่าถ้าทานอาหารเสร็จแล้วถ้าที่นั่นเป็นร้านอาหารและต้องมีการจ่ายเงินนะคะ ถ้าเจ้าภาพจ่ายเงินจะต้องมีใบเสร็จ หลังจากจ่ายตังไปแล้วนะคะ คุณไม่ควรจะไปสนใจว่าค่าอาหาร ทั้งหมดเจ้าภาพเสียไปเท่าไหร่ ไม่ควรขอดูใบเสร็จที่เจ้าภาพจ่ายเงินไปในการเชิญมาทานอาหารครั้งนี้ทั้งหมดนะคะ การขอเจ้าภาพดูใบเสร็จเสียเงินไปเท่าไหร่นี่เสียมารยาทมากๆ ไม่ควรทำเด็ดขาดนั้นมีทั้งหมด 7 ข้อเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังนะคะ ข้อที่ 1 ก็คือเลือกเสื้อผ้าให้เหมาะกับฐานะของเจ้าภาพที่เชิญคุณไป ข้อที่ 2 คือเมื่อเจ้าภาพออกมาต้อนรับคุณแล้วถ้าเป็นร้านอาหารเจ้าภาพเดินไปที่โต๊ะแล้วก็เชิญให้คุณนั่งคุณถึงนั่งนะคะ ข้อที่ 3 คือ ถ้าสั่งอาหารก็ไม่ควรสั่งอาหารราคาแพงมากถ้าเป็นเมนูอาราคาร์ทเมนูนะคะ ต่อมาข้อที่ 4 นะคะ รอให้เจ้าภาพตักอาหารทานคำแรกก่อน พอเราเห็นเจ้าภาพตักคำแรกเข้าปาก เราก็ทานตามได้เลยค่ะ ต่อมาเป็นข้อที่ 5 นะคะ ข้อที่ 5 ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะสำคัญที่บอกไปแล้วคือการจับแก้วไวน์นะคะ ทานอาหารเสร็จแล้วต้องรวบช้อนส่งสัญลักษณ์ให้พนักงานทราบว่าคุณทานอิ่มแล้วเขาจะได้มาเก็บจานนะคะ ต่อมาเป็นข้อที่ 7 อย่างที่บอกไม่ต้องไปสนใจว่าเจ้าภาพจ่ายตังค์ไปเท่าไหร่นะคะ ไม่ต้องไปอยากรู้ว่าเจ้าภาพเสียเงินเท่าไหร่ มื้อนี้เราฟรีก็คือเจ้าภาพจ่ายก็คือจบนะคะ จ่ายคือจบค่ะ เรื่องนี้ก็มีอยู่แค่ 7 ข้อ ง่ายๆที่คุณ ได้ประโยชน์ หวังว่าการทำคลิปนี้จะได้ประโยชน์สำหรับคนที่สนใจการเข้าสังคม ส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคนที่สนใจเรื่องที่จะเข้าสังคม มารยาททางสังคม มารยาทในการทานอาหาร มารยาทในการถูกเชิญไปเป็นแขก หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์สำหรับคนที่สนใจเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณมากๆที่สละเวลาชมคลิปของเราสละเวลาอันมีค่า ดูจนถึงตรงนี้ ขอขอบพระคุณและต้องขอโทษด้วยถ้ามีข้อใด ผิดพลาดประการใดโดยที่ไม่ได้ตั้งใจอาจจะพูดผิดบ้างในบาง คำนะคะ แต่เนื้อหาโดยรวมไม่ได้มีผิดเพี้ยนจากความเป็นจริง มารยาททางสังคมควรเรียนรู้ไว้ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อๆไปนะคะ ชอบกรุณากดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ วันนี้คงต้องลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ